Good morning from Newman. Love the most beautiful, colorful sunrise in the morning of the Pilbara. สวัสดียามเช้านะคะ จาก Newman ค่ะ Western Australia นะคะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลยค่ะ อากาศหนาวมากเลย ถ้าปกติแล้วถ้าเกิดหน้าร้อนนะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นประมาณตี 5แต่ถ้าหน้าหนาวประมาณ6:15ถึง6:30อะค่ะ แล้วแต่สภาพอุณหภูมิของอากาศ วันนี้อากาศหนาว พระอาทิตย์จะขึ้นช้านิดนึง มารอตั้งนานแล้วเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ท้องฟ้าสวย ยังเหลือดาวด้วยข้างบน